Very own Lalisa! Wow. Ladies and gentlemen, the moment we all have been waiting for. You know her for her electrifying performances, her sharp talking hips, her incredible stage presence. But tonight, she steps into a whole new spotlight, making her highly anticipated acting debut as Mook,
สวัสดีค่ะ ลิซ่านะคะ
as a health mentor at the White Lotus.
ก็วันนี้เป็น premiere The White Lotus Thailand ที่ประเทศไทยตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ขอบคุณนะ ครับ
Long waiting สวยไหม สวยไหม สวยจนเปิด GPS ก็ไม่ช่วยอะไรฮะ เพราะหลงเธอไม่ได้หลงทาง You look amazing on Valentine's Day. Happy Valentine's Day to you. Oh, say hi to everyone here and also watching this live. We're live streaming to the theater as well.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ลิซ่านะคะ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยเพราะว่าเป็นการเปิดตัวที่ใหญ่มาก แล้วเป็นที่เมืองไทยด้วย ก็ โอ๊ย ขอบคุณค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ The White Lotus นะคะ แล้วก็ฝาก <laughs> ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องมุกด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวน้องมุกล่าสุดที่เจอกันยังแบบอุ๊ยยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากนะว่าน้องมุกแล้วแบบน้องน้องยังบอกว่าเฮ้ยตื่นเต้นมากที่ทุกคนซูมแล้วก็เห็นชื่อใช่ไหมฮะ You were like so surprised that people zoomed in just to see the name tag, but now we're here and we're just like a couple of days away from the premiere of The White Lotus season 3, right? Oh wow.
เฮ้ยพี่แอนเดี๋ยวมาอีกเหรอพี่แอน
Congratulations on your acting debut.
ไม่มีแล้วใช่ปะ
I mean, you're doing so well
ก็คือเดี๋ยวลิซ่ามาอีกปะไม่มา
on stage and now you're on the screen
แล้วมีแค่นี้แหละ ซีนนี้เลย
นะฮะทำได้ดีมากบนเวทีใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้กำลังอยู่หน้าจอแล้ว เย้ What's the difference? How does it feel being on stage versus on film?
หนูว่าตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันเลยเหรออ๋อฮะ
ใช่ ตื่นเต้นเหมือนกัน อยากให้ทุกคนดูแล้วอ่ะ
อ๋อฮะ
อือหือ
รอดูรอดูนะฮะ วันที่ 17 เท่านั้นเลยนะครับผม So tell us more now that you can spill the beans a bit. Tell us more about มุกเล่าให้ฟังหน่อยมุก
มุกเหรอคะ มุกก็เป็นพนักงานโรงแรมนะคะ
ครับ อือหื
<laughs>
อ That's it?
That's it.
เหรอ
Yeah, you guys look and see.
ครับ เป็นพนักงานโรงแรมเป็นได้ยินว่าเป็น health mentor
เป็น health mentor, yeah.
อ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เป็นพนักงานโรงแรมต้องสวยขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ เออแล้วยังไงต่ออะไรที่สามารถพูดได้อีกครับ I mean, you don't want to give away too much, but yeah.
I don't want to say too much.
Okay, that's okay. So how is it like working with everyone? ทำงานกับทุกคนเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากๆเลยค่ะ ทุกคนเป็นกันเองมากแล้วก็ช่วยเหลือหนูเยอะมากๆเลยเพราะว่าเป็นการ acting debut ครั้งแรกของหนูหนูก็ไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะจะต้องทำตัวยังไง
อ่าฮะ
on set
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยเป็นกันเองแล้วก็คอยช่วยเหลือตลอดเลยค่ะ
หรอแชร์ moment ให้ได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ Any like memorable moments on set that you would like to share, or there's so too many?
So too many. It's like 6 and 7 months.
Right?
Yeah.
It's like a family now.
Yes.
โอ้ เนอะ
Like a big family.
Big family 6-7 เดือนนะฮะที่อยู่ด้วยกันถ่ายด้วยกันนะครับ คือถ้าให้เลือกอะไรที่แบบน่าจดจำมาหนึ่งนี่คงเลือกยากมาก
เลือกยากมากๆค่ะเพราะมันมี
<laughs> มันมีเยอะมาก ๆ เลยจริง ๆ นะครับผม Alright, we have questions from the fan as well.
Oh, okay.
Now we have like fan contests to like pitch in their questions. There's one right here. How does it feel to make your acting debut on such a widely loved series, and what do you hope audiences around the world to take away from your performance? รู้สึกไงที่ได้มาร่วมแบบซีรีส์ที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วอยากให้คนดูได้อะไร
อยากให้คนดูได้อะไรเหรอคะ จริงๆ หนูรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ The White Lotus แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดู The White Lotus ซีซั่นเนี้ยจะรักหลงรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
Yes! Thailand as the backdrop of The White Lotus Season 3 เนอะแล้วคือน้องลิซ่าคือเห็นตลอดแล้วก็ชื่นชมมาก ๆ ในการที่แบบไปที่ไหนก็จะ mention ถึงความเป็นไทย
ค่ะ
เนอะเราแบบเราจะโชว์ความเป็นไทยอย่างเต็มที่มากปรบมือให้น้องลิซ่าได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
เนอะ And she's so proud that she's in this series and is filming. Is it entirely in Thailand? ในไทยหมดเลย
South of Thailand.
South of Thailand เนอะเคยอยู่ใต้นานขนาดนี้ไหม
อืม ไม่เคยเลยค่ะ
<laughs> ไม่เคยเลยเนอะ
ไม่เคยแล้วก็หลังจากที่หนูย้ายไปอยู่เกาหลีตอนหนูอายุ14หนูไม่เคยใช้เวลาอยู่เมืองไทยนานขนาดนี้มาก่อนเลย
หรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนที่อยู่7เดือนคือไม่ได้กลับเลย
เออไปไปมามาค่ะ
อ๋อแวบๆ นิดๆ
แวบๆแต่ก็
based here
ใช่
อ่าหลักๆก็อยู่ที่นี่เลย Alright, second question from the fan. Are you ready? Okay. How
So hot.
<laughs> It is ร้อนนิดนึงร้อนนิดนึงนะครับ How did your acting experience help you as an individual or as a musician?
โอ้ช่วยยังไงเหรอคะ
เออประสบการณ์การ acting ช่วยใน
หนูว่ามันช่วยเกลาสีหน้าหนูเวลาแสดงเวลาอยู่บนเวทีเหมือนกันค่ะ
เราสีหน้าอ๋อ
ใช่หมายถึงว่า
act แบบ acting ได้ดีขึ้น
ใช่ Yes.
But you act so well already, right? เนอะ acting ได้ดีอยู่แล้วเนอะใช่ไหมฮะ Right, เนอะแต่ก็ดียิ่งขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่มันช่วยได้เยอะเลย
มันช่วยได้เยอะเลย โอเค เยี่ยมมาก แล้วก็ of course, not to mention not just first ever film she's doing, her first ever solo album, right?
Oh
But of course, we're not going to talk about the solo album, but I have to mention about Born Again that is featured in the trailer.
Oh, I know.
Born Again อยู่ใน trailer ซีซั่น3ใครดูบ้าง How does it feel?
หนูรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมากค่ะ กับ The White Lotus ทั้งเพลงทั้งภาพมันผสมผสานกันได้
อื ม
Born Again จริง
No, the Born Again จริงๆ เพราะว่า well, it's not just a song. For me, it's like an experience. Born Again was really good, right? ใครชอบ Born Again ส่งเสียงหน่อยแล้ว
ๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
No, and soon we'll get to see like different sides, different colors of Lisa.
Of Lisa.
เออ
Yeah.
รอติดตามกันได้เลยนะฮะ แต่แน่นอนเดี๋ยวเราก็จะได้รับชมกันกับ trailer นะฮะซีซั่น3เดี๋ยวได้รอติดตามกันแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะฮะกับ Born Again นะครับผม แล้วยังไงอีก Anything else you would like to say? I mean, we're all here together and well, some of the group here will get to watch EP1 tonight.
I know. <sighs> ตื่นเต้นแทนเลยค่ะ I'm so excited for you guys to watch the first episode tonight.
Will you be appearing on the first episode? ถามว่าจะได้ออกไหม จะได้เจอใน EP 1ไหม
หนูพูดต้อนรับไลน์นั้นก็ต้องอยู่ค่ะ Yeah.
Wow! The infamous line.
It's the main line.
The main line. ยินดีต้อนรับอะไรนะ ต้องพูดว่าอะไรนะ
Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
Can you do that again facing that way?
Okay, สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
Love it. Love it.
Thank you.
Wow. นี่แหละฮะ แล้วก็ถ่ายทำที่ไทยเนาะแชร์ให้ได้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่า cast ชาวต่างชาติได้แบบหลงรักไทยยังไงบ้าง แต่แน่นอนเดี๋ยวแบมก็ได้สัมภาษณ์ด้วยนะ but I just want to hear from you too ว่าแบบ
หนูรู้สึกว่าเขาเป็น local จริงๆ
cast ต่างชาติอะนะ
ใช่ค่ะ เขาแนะนำร้านอาหารให้หนูด้วย หนูแทบจะต้องถามว่าต้องไปร้านไหน
No way, really?
Yeah. I'm like, "Oh, you should go to restaurant. It's really good."
<laughs>
I'm like, "Okay."
งั้นดีก็คือเขาใช้เวลาที่นี่ไม่ใช่แค่มาทำงาน แต่ก็ explore the beauty
Explore เยอะมากใช่
of Thailand ด้วย
แล้วเขาน่ารักกันมากเลยเขาแบบเวลาทักทายก็แบบสวัสดีครับสวัสดีครับ like that
เออฮะอ๋อเหรอ
น่ารักมากเหมือนเขาแบบ really แบบหลงรักculture
อืมหลงรักความเป็นไทย่
ใช
เนาะโอ้โหเยี่ยมมากนะครับ จริงๆแล้วน่าตื่นเต้นมากๆจริงๆ เพราะว่าแค่trailer ซีซั่น3เขาบอกว่า โอ้โห ยอดคนดูนี่เกือบจะ 3 เท่าของซีซั่นก่อนหน้านี้
จริงเหรอคะ
Part of it's because of you.
No.
เออใช่ไหม trailer ซีซั่น3คนดูเยอะขึ้นมากแน่นอน เพราะว่าหลายๆคนเป็นแฟนของทั้งซีซั่น1และซีซั่น2 and part of it of course เพราะว่ามีน้องลิซ่าอยู่ในซีซั่น3ด้วย เนาะแล้วก็ได้โชว์ความเป็นไทยนะครับ เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากจริงๆ ประทับใจอะไรที่สุดในการแบบอยู่ที่แบบ southern part of Thailand?
หนูหลงรักอาหารค่ะ
อาหารใต้
อาหารใต้
เออ
มันเผ็ดมันแบบมันแบบ
เออ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
มันยังไงนะอื้อหือ
มันใช่
อ่าฮะ
แต่มันอร่อยมากเลยค่ะ มันเผ็ดแต่หนูหลงอาหารใต้
อ่าฮะอ่าฮะโอเคเยี่ยมมาก Alright, any final remark to everyone here before they get to watch the entire season of The White Lotus season 3 มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ บอกทุกคนไหม
ทิ้งท้ายเหรอคะก็ I hope you guys enjoy The White Lotus Season 3 นะคะ
อืม
Yeah.
I want
เพราะเป็นซีซั่นที่ it's my favorite.
Your favorite season so far. Wow. โอเคครับ Last but not least,
อือหื อ
I mean the very last, ขอสามคำ
สามคำเหรอคะ
ให้ The White Lotus.
อืม
Three words to define The White Lotus. ภาษาอะไรก็ได้
Spicy, juicy,
อาหารไทยหรือ The White Lotus นะฮะ
and it's crazy
Spicy, spicy, juicy,
and crazy.
spicy, juicy, and crazy. All that in The White Lotus Season 3. All right. Give it up, ladies and gentlemen, for the one and only, the global icon, Lalisa! Thank you. ขอบคุณนะ That way, please. I am excited.